สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน 63 ค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ ดอนทอยตั้งอยู่ที่ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ มีทุกวันจันทร์ค่ะ เริ่มตั้งแต่ตี 3นะคะตี 3ตี 4นะคะ แต่วันนี้สายๆแล้วมาโอ้ คันนี้เต็มเลย วัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นปลอปเลอยู่ โอ้มาแต่ทางไหน งัว ถ้าจะติดต่อถามทางตลาดค่ะ 0642458421 ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ตลาดดอนทอยค่ะ ตัวน้อยๆนี่วัยรุ่นนี่ ตัวจักบาทบ่นี่น้อยๆวัยรุ่นวัยรุ่น เดี๋ยวสิถามรุ่นน้อยๆนี่เบิ่งกัน วัยรุ่นวัยรุ่น พอวัยรุ่นน้อยๆนี่เท่าไหร่เนาะ วัยรุ่นน้อยๆนี่
14,500ตัวนี้
14
14,500ตัวนั้น16
ตัวนี้16เดี๋ยวค่ะรุ่นอันหมื่นปลายๆนะคะ16ตัวนี้ว่าซั่น ตัวนี้16ตัวนี้14ตัวนี้เดี๋ยวพอ
5,500
15 15ตัวนี้นี่ค่ะรุ่นนี้แหละค่ะผู้ใดอยากเบิ่งตัวหมื่นปลายๆกันในรุ่นนี้แหละ <laughs> ต้องรุ่นนี้หมื่นปลายๆ โอ้เอาไปแล้วบ่นี่ขายแล้วบ่ไปแล้วไปแล้ว
ขายได้นี่แม่มันนี่ก็ขายนี่ 50,000นี่แม่นี่
โอ้ บ่ค่อยอันนี้ก่อนนะ
เอาอีกคมหนึ่ง
นี่ตัวนี้
จังว่าจักของผู้ใด
ของไผล่ะ
จัก
แล้วหอยทองของเจ้าบ่ ของเจ้าอยู่ไส บ่ได้เอามา ฮะ มาซื้อบ่ได้หรือยังคะ โอ้ตัวเมียทั้งสองเลยได้นี่ เจ้าคนห้องขนาดนั้นรุ่นนี้เนาะ
รูปไหลเจ้าต่อของคนรู้ 2,500สาธุแม่เอาสาธุครับมันจะคอยบ่หลุมกล้วยนี่ โอ้ย ก็ได้บอกเจ้าขาย
<laughs> จักรู้รู้จักใดติ คนนี้เพิ่นยังต่อรองกันอยู่พุ่น ตัวเล็กน้อยเล็กๆกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ ตัวนี้สูง ตัวนี้สูง
ครับครับได้หลายก็พอรู้พอข้างยังไงเราได้ผู้เฒ่า นี่ฮะได้หลายสุด เอาแม่มันบ่พ่อแม่มันจะมี55นี่ตัวนี้
4,500ตัวนี้ดีนะของไผเนาะ ตัวนี้สูง ตัวนั้นก็สูงก็สูงนะตัวนี้ก็สูง มาท่ายตัวทงสูงก็ นี่ก็สูง
มาเนาะ
คนหนึ่งไปยัง มันเป็นคนที่ เขาเว่าเสาะไปซื้อไม่กับได้ยินก่อน
ครับ
คะ
ทองคำมีบ่คือใบอันนั้นแล้ว
คะ ของเจ้าบ่
รู้นะใบสมแล้วมีบ่
60,000
60,000
ท้องอะล่ะ
ท้องละ
ครับผม
โอ้60,000ท้องแล้วว่าซั่น
ร้อง60,000ควายแม่สาว
แม่สาว
ครับผม
ไปส่ง ครอบส่ง
ผสมบักเอียงก็เหรอ
ผสมยัง
ฮะ
เดี๋ยวถามเจ้าของ
ผสมบัก
บักสารคามบักซ้ำครับ
โอ้ ลูกบักเบิ้มลูกบักเบิ้ม
ลูกเบิ้มบ่
ผสมลูกบักเบิ้มผสมจริง
ผสมจริง
ครับผสมลูกของเบิ้มพันล้าน
ผสม
สันเพิ่นอยากได้ควายแม่มันนะสันเพิ่นอยากได้ควายแม่มันไปขายควายแม่มันให้เพิ่นเนี่ย
โอ้ผมบอกแม่ม่านบ่น่ะ
แม่มันคือกันแม่นั่นก็ได้
สองโตน่ะ
แม่มันได้แม่หุ่น
ของไผ
ของผมคือกันครับ
หัน เอาเบอร์มาด้วยค่ะ
080
080
735
735
9476
9476
ครับห้อยรักเหมือนเดิมนี่แหละ
ไม่รักเหมือนเดิมสองโตที่อยู่พุ่นเนาะ
นี่คมหนึ่งนี่ไปสมแล้ว
ครับผมครับ
ก็เห็นว่าควายของไผ
ตัวนี้มันบ่แม่นผสมเบิ้มแต่ว่าผสมลูกของเบิ้มพันล้าน ครับผม
ลูกของลูก
นี่กล้วยคอกเดียวกันนี่ละนี่
ครับ
ใส่คะ
คอกเดียวกัน
มันได้ 7 เดือนแล้วตัวนี้
7 เดือนละ
ครับผม60,000นี่พร้อมส่งเลย
มาคอกเดียวกัน
60,000พร้อมส่ง
ครับผม
ค่ะ ในห้อยรัก
สาวบ้านดอน
ค่ะ
ครบนี่85,000ครับนี่
85,000
ครับผม
85,000
ไว้ลูกตัวเดียวคือกัน
ลูกตัวเดียว ลูกแรก
ลูกแรกลูกแรกครับลูกแรก
ลูกตัวเดียวนะ
แต่ลูกตัวเดียวมันมีตัวเดียว
นี่ <laughs> อันนี้ลูกแรกเลย
ครับ
85,000
85,000ครับผม
พร้อมส่งเลยคือ
85,000พร้อม
พร้อมส่ง
กันอันนี้
ส่งเบอร์โทร
ทั่วราชอาณาจักร
ในห้อยรักเหมือนเดิมนั่นแหละ
ห้อยรัก
เจ้าเดียวเจ้าของควายงาม
เจ้าเดียว เจ้าควายงามกับโตพุ้นโตพุ้นสองโตนะห้องเท่าใดนะ
ครับผม แม่นตัวละ60,000คือกันครับ
ตัวห้องเมื่อนบ่คะอยู่โห
ครับผม พร้อมส่งคือกันตัวนั้นก็ได้
ที่ไทยแหละ พร้อมส่งคือกัน
ครับผม
นายห้อยรักคือกัน
ครับ
พร้อมส่ง
มันมักตัวแม่ม่านนี่ครับ
ตัวแม่มาน แม่มาน
มักตัวไหนถามได้นะครับ
แม่มาน
แม่นี่บ่มันเด้อ
อันนี้ก็แม่มานเออหมอมานบ่แม่
ให้ดอกผู้เลี้ยง
แม่นี่บ่มาน
แม่นี่มันอยู่
ไหนเฮ้ยเก็ตกล้วยตัวยังผูกอยู่หมอ
ตัวนี้แม่ตัวนี้มานตัว
เดี๋ยวเจ้านายยังมาเอาเดี๋ยวเกะเอามา
ครับ
นี้มาน
เจ้านายยังมาเอา
ครับผม
อันนี้
ประมาณ
60,000 คือกัน
ก็ของในห้อยรักคือกัน
3-4 นาที
ครับผมมันได้7 เดือนคือกันแม่นี่
7 เดือน
ลั่นแล้วถูก
ศูนย์เท่าไหร่คะ0
080
080
735
735
9476ครับ
เอารถตัวละ 54,000นี่เลือกเอารถมักสองตัวนี่
9476 ก็อันนี้ก็โทรหาในห้อยรักแล้วค่ะ
บ่ตัวนั้นบ่ขายให้ดอก มันบ่มันตัวนั้น
ตัวนี้มานค่ะตัวนี้มาน
ครับอันนี้มันจริงแจ๊บ
ใครอยากได้งัวแม่มานก็โทรหาในห้อยรักได้ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเอาไปเลี้ยงมันสิลำบาก ตัวไหนมันมันก็บอกมันไปเลย
พร้อมส่งถึงที่เพิ่นเราหัน
มันตัวนึงอยู่คน
ส่งถึงที่เพิ่นว่า
ครับผม โทรศนาจักรคือกัน
โทรอาณาจักรคือกัน เดี๋ยวไปถ่ายทางหลังโอ้หันหน้ามาละหันหลังมาละ
ท้ายดีได้ตัวนี้
หันหลังมาแล้วเออ
ครับผม
หันมาหันมา อยากจะอยู่ท้าย เออ
เดินอ้อมไปคุยกันได้ไหม
พอดีพอดามาเอาแม่ เอาไปปัน ตัวนี้มันขายได้
อันนี้ก็ติดต่อแนวห้อยรักได้ค่ะ พร้อมส่งทั่วราชอาณาจักรคนนะ
เนี่ยเจ้าหา
เดี๋ยวจะพาเลาะ เดี๋ยวจะพาเลาะก่อน
แต่ว่าผมแนะนำให้เอาแม่นี่
คุณนะแนะนำเอาแม่นี้สักทีนะ แม่นั้น แม่นั้นแม่มาน แม่มานโอ้ ตัวนี้ของไผ่ตัวนี้ ได้ลูกใหม่ๆนี่ได้ลูกใหม่ๆเลย ได้ลูกใหม่ๆของไผ่พอนี่ ได้ลูกใหม่ๆนี่นะ โอ้เขายาวขนาดเลย เขายาวๆ เขายาว ของไผ่ ค่อยไผ่เนาะตัวนี้ เขาสวนเขา เจ้าของบ่อยู่นะคะเจ้าไปสายเพิ่น โอ้ตัวนี้ก็หางอันหางลามอีก ควายตัวนี้หางลาม นายห้อย นายห้อยต้อม ใส่ควายเจ้า โอ้ <laughs> ขายบ่ล่ะ ควายมาสวยบ่หรือเจ้ามาเสา
ข้าวไป
บอกคะโอ้ขาแต่ดึกว่าสัน เออ ตัวนี้หางเขินตัวนี้ ตัวเมื่อกี้นี่หางล่ามเจ้าของไผ่ ตัวนี้ก็ล่ามอยู่ หางล่ามอยู่ บ่ล่ามฮอดตัวเมื่อกี้นี้ ว่ารุ่นนี้ห้องเท่าไหร่เนาะ
จักได้ครับควายครับเพิ่นได้บ่จักได้ครับยืนเบิ่งซื่อได้
บ่ ควายเพิ่นบ่
เออ
เป็นอะไร
ยืนเบิ่งซื่อได้
สองพ่อลูกบ่สองแม่ลูกบ่นี่
เออครับครับ ลูกแม่
ลุงแม่อีก
ครับ
เอาเจ้าของเพิ่นไปใส่เนาะ
วายเจ้าของเพิ่นไปทางใดบุ
ลูกเมีย ลูกตัวเมีย
ย่างไปย่างมาอยู่
ค่ะ ค่ะ <laughs> จักไปใส่ บ่แม่นของนายฮ้อยแบงค์บ่ บ่แม่นบ่ คะ โอ้ของนายฮ้อยโกก บ้านทำเต้า คนบ้านทำเต้า บ่หลายนะคะควายมื้อนี้ควายบ่หลาย ควายน้อยวันนี้ ควายบ่เยอะ โอ้อันนี้หางล่ามเหมือนกัน แต่หากบ่พัว โอ้ ตัวนี้เดี๋ยว
สามตัว
ตัวนี้ของไผ่เนาะ
ครับผม
คะ
ห้อยหลุยครับ
ห้อยลุยบ่ โอ้ห้องเท่าไหร่นะคะ
72ครับ
72ท้องบ่
ท้องครับ
ท้องมาสัน72ค่ะ เบอร์โทรเด้อคะ
เนี่ย ผมประคอก
72ท้องจักเดือนละคะท้อง จักเดือนละ
4 เดือนครับ4 เดือน
ท้อง4 เดือนผสมยังไงบ่
สมกล้วยคอกธรรมดา
ควายคอก เอาควายคอกธรรมดา ถ้าสนใจกระทั่งมาได้ที่นห้อยลุยเบอร์โทร
062ครับ
062
380
380
6228ครับผม
6228ท้อง4 เดือนว่าซั่น72,000เอาตัวใดมาอีกไหมคะ
แม่นางนะครับ70,000
แม่นาง
ท้องกัน
แม่นาง70,000
รับประกันท้องทุกตัวครับ
คะ คอกเดียวกันก็พอสู้บ่
ครับผม
อุ้ยหางพัวเลยตัวนี้
แม่ คันไม่ค่อยซื้อเลข
70,000อันนี้กะศูนย์ติดต่อที่นห้อยหลุยที่0
062
062
380
380
6228
6228
461ออก6 1ซื้อ โอ้ยว่ะ
กินทางเลยน้ำก็บ่
โอ้เย็นเย็นกะกะเลยค่ะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ที่เบอร์ในห้อยหลุยนะคะ
บ่มีละคนจักว่าจอดไม่มี
สองตัวนะคะ ตัวนั้นกับตัวนี้สองตัว
2266
โอ้ เอารางวัลที่หนึ่งบ่นะห้อย
บ่ครับบ่เป็นหยังบ่เอารางวัลที่หนึ่งเนาะครับผมขอเอาเลขท้ายสามตัว
เอารางวัลใดล่ะ พากันซื้อลอตเตอรี่5 ใบ 30 ล้าน ได้เงิน30 ล้านแล้วก็ สบายบื้อเลย ควายดอน ตัวนี้ดิ 38,500
พี่น้องเลลา
คะ ตัวดอนเด้คะ
41,000ครับ
41,000ตัวดอน41,000ควายบ่ค่อยหลายนะคะมื้อนี้ ควายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ควายน้อย ฝากเบอร์นะคะ เบอร์
เบอร์ให้แบงค์ครับ
เบอร์ห้อยแบงค์ เนาะ 098 656
9787
9787 อันนี้เบอร์นะห้อยแบงค์ค่ะ โทรหานะห้อยแบงค์เลยค่ะ ติดต่อได้สอบถาม ที่นะห้อยแบงค์ กับดอนนะคะ กับดอน ไม่มี ควายไม่เยอะ ควายมีน้อย โอ้ยเบิดละบ่ควายนี่ เกิดบ่ทันบ่ เกิดบ่ทันได้นี่ ตัวเท่าใดนอตัวนี้
2 ตัว 15 5,000
สองตัว15 5,000ตัวนี้ก็ตัวนั้นบ่คะ
ครับ
15 5,000สองตัวนี่สั่นวันนี้ย่างไปหากันละดี โอ้มีคู่เลย
ขายหลายโคบเลย
15 5,000สวัสดีจ้า
เบอร์โทรน้ำเพิ่นนี่ครับ
คะ
เบอร์โทรอยู่น้ำเพิ่นพี่
เบอร์โทรบ่
ไปแม่ ไปเราลงให้นะครับ
เบอร์โทรน้าห้อยอย่างเหรอ ห้อยเป๊ะ เบอร์โทรติดต่อได้ที่น้าห้อยเป้ 093 060 8709 สนใจทักมาได้ค่ะที่ในหอยเป้เซกาบ่ คนเซกา คนเซกา เซกา โอ้ตัวนี้ท้ายอันนั้นลามเนาะ หางลามนะ หางลามตัวนี้ ตัวนี้ก็หางลามคือกัน ควายมีแต่ควายอันแม่สาวบ่
แม่น
โอ้ไปแน่ตัวนั้นเนี่ยค่ะ ควายแม่สาวทั้งสองตัวนะคะสนใจทักมาได้ที่นายหอยเป้ค่ะ นะคะ พร้อมส่งอยู่บ่
แม่นครับ
เว้าถือกันกับพร้อมส่งนะ
พร้อมส่ง
ค่ะ เว้าถือกันกับพร้อมส่ง ตัวนี้เนี่ยค่ะ
ตัวนี้42ครับผม
42
กันในห้อยเป้คือเก่านะครับ
คนห้อยเป๊คือเก่าบ่
ครับ
ตามเบอร์โทรที่บอกหั่นละ อันนี้ก็แม่สาว โอ้มีแต่วัยรุ่นวัยรุ่น ดอนเนี่ยคะ ด
ตอน76ครับ
อน76มีห้องบอกคะ
ครับ
76ว่าซั่น ห้อยเป๊คือเก่า ดอน6 76มีท้อง อันนี้หันอันไปโอบขี้ตมมาซื้อนะคะดอนจริงอยู่ ดอน หลายปีบ่ ดอนอัน ดอนจุด หน่อยๆข้างใน นี่ ควายดอน แต่พอดอนใหญ่ๆมาใส่กันดอนดอนเลย อันนี้ก็ของในหอยเป๊คือกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยคะ
ตัวนี้56,000ครับผม
56,000กับลูกบ่คะ
รุ่น
โอ้
รุ่น
56,000กับลูกว่าซั่น
มาคุยกับเพื่อนหมูนี่เพิ่นอยากถามนี่
กับลูกตัวนี้
ถามพร้อมกันเลยทั้งสองคนเนาะ มันจะตัดสินใจได้
นี่กับลูกตัวนี้ สวัสดีจ้า พ่อน้อย อันนี้ก็ติดต่ออันในหอยเป๊คือกันค่ะ ซื้อไปเลี้ยงซื้อไป กินหญ้า ตัวนี้เลยนะ สองตัวนี่ สองตัว ไปแล้ว ควายบ่หลายคนทั้งหลาย อันรุ่นที่มาอันที่ก่อนๆที่มาหอที่แรงอะเนาะ16 15 14เพิ่นว่า อันนี้เดี๋ยวเพิ่นเท่าไหร่เนาะอันนี้ แต่ตัวนั้นหันสิเป็นอันนั้นได้ จะเป็นตัวเมีย อันนี้ตัวผู้อันนี้ พาเลาะ ตลาดดอนทอย พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าควายมันน้อยค่ะ ควายไม่เยอะค่ะ เอา รถมีแต่รถ แต่ควายนั้นรถก็บ่มีดอก เพราะว่ามาหน่อย มีที่ไม่เยอะ มีควายไม่เยอะเท่าไหร่ ขายแต่ยังสาวผมก็มีว่าซั่นเพิ่นว่า ส่วนคลิปนี้ก็ ให้ชมบรรยากาศ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามวันจันทร์ ต่อไปค่ะ ตลาดดอนทอย เอ้า เห็นควายขาวยาวท่าอีกก่อน เดี๋ยวให้เบิ่งอีกก่อน ขาวยาว ขาวยาว ควายเขา ควายเขายาว เขายาว ควายเขายาวเท่าไหร่เนาะ
35,500ครับ
35,500 35,500 เขายาว เขายาวค่ะ อันนี้กันนะห้อยแบงค์คือกันบ่
คาราบาวครับ
ห้อยแบงค์คือกันค่ะ นะห้อยแบงค์เบอร์ 08 นะฮะ 098
569 787
656 9787 แม่นละวะเนาะ อันนี้ควายเขายาวนะคะ สนใจควายเขายาวก็เบอร์ในห้อยแบงค์ได้ค่ะ
จักบาทของเธอไง
อันนี้คืออ่านละ อ่านราคาละ รอบนั้น นี่มาถ่ายเอาบรรยากาศรอบๆ รอบตลาด
บรรยากาศรอบตลาดเหงาหงอย
เหงาหงอยเพราะว่าควายไม่เยอะ ควายไปใส่บ่เหรอ ควายจะบ่โลกแล้ว เกิดบ่ทันเนาะ เอาช้างกินเป็นบ่ เพื่อ
กินอยู่เมื่อคืนนี่สองสามขวดอยู่
โอ้ กินช้างหัน โอ้ย กินน้ำมันเจ้า บ่ได้กินโตมันเนาะ ถ้าเอาเจ้าของรางวัลที่ 1 ก็เด้อ
99
จะเอาตัวใด จะเอาตัวใดรางวัลที่ 1 หัน
ใบ
แต่คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า